ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานให้กับทุกปรากฏการณ์ข่าวครับ นี่คือประเทศไทยของเรานะครับประเทศของเราตั้งอยู่บริเวณนี้ครับ และนี่ก็คือเส้นศูนย์สูตรครับประเทศไทยของเราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรครับจึงทำให้ประเทศของเรานั้นมีอากาศที่ร้อนครับแล้วก็อย่างที่หลายคนบ่นว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆครับเจ้าอากาศร้อนมากนี่แหละครับนำมาซึ่งอันตรายครับคุณพ่อคุณแม่และน้องๆคงเคยได้ยินข่าวที่มีผู้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากความร้อนเจ้าโรคนี้เรียกว่าโรคลมแดดครับหรือ heat stroke เจ้าโรคนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรวิตามินข่าววันนี้มีคำตอบครับ เราจะมาทำความรู้จักกับความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์กันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิภายนอกร่างกายของเรานั้นสูงขึ้น
โอ้ยร้อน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 
อุณหภูมิภายในร่างกายของเราก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
และแน่นอนว่ากลไกในร่างกายของเราก็จะมีวิธีการป้องกันตัวเองเพื่อระบายความร้อนสมองจะสั่งการให้ร่างกายของเรานั้นเกิดอาการหิวน้ำและเหงื่อออกครับ
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำด้วย
แต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิภายนอกร่างกายของเรานั้นเย็นลง
หนาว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 
อุณหภูมิภายในร่างกายของเราก็จะเย็นลงตามไปด้วย ร่างกายของเราจะเกิดอาการหนาวครับสมองจะสั่งการให้กล้ามเนื้อของเรานั้นเกิดอาการสั่นครับเพื่อต่อสู้กับความหนาวสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราครับทุกครั้งที่เราร้อนเราจึงเหงื่อออกและทุกครั้งที่เราหนาวเราจึงสั่นนี่คือระบบการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ครับ แต่กลไกการป้องกันตัวเองตามธรรมชาติของคนเราก็มีขีดจำกัดนะครับเหมือนกับเครื่องยนต์ครับถ้าหากว่าร้อนมากเครื่องยนต์ทนไม่ไหวก็จะพังได้เช่นเดียวกับร่างกายคนเราถ้าหากว่าร้อนมากร่างกายทนไม่ไหวก็จะเกิดอาการโรคลมแดดหรือที่เรียกว่าฮีทสโตรกครับ อุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์ก็คือ 37 องศาเซลเซียสครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่อุณหภูมิเราสูงขึ้นถึง 40 องศาเซลเซียสและกลไกในการป้องกันตัวตามธรรมชาติของเราทำงานผิดปกติไม่สามารถระบายความร้อนได้อาการโรคลมแดดก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับซึ่งอาการบ่งชี้ก็คือ ไม่มีเหงื่อ ตัวร้อนจัดเลยครับ มีอาการเพ้อครับ อาการที่ตามมาก็คือหมดสติครับ และ 70% ของคนที่ป่วยเป็นโรคลมแดดอาจจะเสียชีวิตได้ครับ ลิซซี่ ลิซซี่
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้คนไข้นอนราบ เสร็จแล้วยกขา ยกคาง ถอดเฟอร์นิเจอร์ ถอดเสื้อ ไปเอาพัดลมมาระบายความร้อน เสร็จแล้ว เช็ดด้วยผ้าประกบน้ำแข็ง ถ้าไม่ดีขึ้น รีบไปส่งโรงพยาบาลเลย
การป้องกันโรคลมแดด ดื่มน้ำวันละ8 แก้ว ถ้าร้อนจัดก็ดื่มมากกว่านั้นก็ได้ครับ ให้อยู่ในอากาศถ่ายเท ใส่เสื้อสบายๆอย่าอยู่กลางแดดเป็นเวลานานนะครับ
วันนี้เราได้ทราบถึงสาเหตุและการป้องกันตัวจากอันตรายจากอากาศที่มาในหน้าร้อน ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะได้ทราบถึงสาเหตุและการป้องกันตัวจากอันตรายที่มากับอาหารในหน้าร้อน อย่าพลาดวิตามินข่าววันพรุ่งนี้ครับติชมรายการชมรายการย้อนหลังและร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ผ่าน Facebook ของวิตามินข่าวนะครับ
ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วิตามินข่าว